จัดไปพี่น้องมื้อนี้ก็ก้อยปลา ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้องเต็มถ้วยเลย จงให้หลานสาวเพิ่นสิขวดครับ มาเด้ออยู่ให้อยู่นะคือเก่าเด้ เอาประเภทลวกพี่น้องผักมันนี่ ผักพายพี่น้องหรือว่าผักกั้นจอง ยั่วเลยนี่ เอื้อยใหญ่เพิ่นนำมาให้ เอื้อยท้องเพิ่นเอาผักกั้นจองให้มะเขือพี่น้อง เฮ็ดแบบ ต้มเอาพี่น้อง กินสุกเลย หัวปลาได้ไหมสะโบมาตั้ง ล่างให้นี่ สะโบละ <laughs> ข้านล่างถ้วยสะพอนซองเอ้ย <laughs> โอ้หัวปลาพี่น้องเปื่อยเบิด
อือ เปื่อยเบิดละ พอ
หัวปลาสมอพี่น้อง บ้าน มาเด้อแซ่บๆอยู่ให้อยู่นะคือเก่า โอเคหยุดคลิปไว้นะมาได้เวลาแล้วพี่น้อง ก้อยปลาแซ่บๆมาเด้อหลานสาว ตะก้อยเพิ่นยังขัวพี่น้อง มันซ้อนผักพายพี่น้อง ทำได้ไหมเนี่ย บกขี่มันนะ บกขี่ปลาพี่น้อง
ครับ
ขี่ปลาอยู่สปป.ลาวก็กินขี่มันได้พี่น้อง สะเดาพี่น้อง กินแบบ
ถือผ้ามาจักถือผ้าไปได้
เจ้า เขือเนาะ ยังห่อนเลยนะเขือ มันนี่เลือกจนถึงบ่ แบบนี้ปลาหมักพริกดิบให้พ่อนะพ่อ กันว่าตัวแปลหมักพริกดิบให้ยังได้เลือกถึงเที่ยงอีก หมูติเขาฮ้อนแดดพี่น้อง กินในรถนะ ตัวอยากขี่มั้ย
ไทยบายเด็ก ไทยบาย
นั่งกิน
ไอ้เซ่แล้วก็
เอามาพักพาย เข้ากันน้ำล่ำ อ่ะ กันครับ ถ้วย สุดยอดเลยผักพายเนี่ยเข้ากันน้ำล่ำพี่น้องจัดลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะอย่าได้ให้บัวสอนฟาร์มตัว ผักพายกับก้อยปลา สวาย เลียมือเลยพี่น้อง ได้ลูกโดดยิงเนื้อ ลูกโดดลูกก้อน
น้ำมันเนี่ยนะ
สะเดาลงไปเชี่ยวกันน้ำ
ต้องกิน
น้ำมะเขือก็เอามะเขือต้ม
ไม่เอาหรอก
ผักแล้วมะเขือต้ม แก้วผมมากมะเขือต้ม นั่นหนักจะไปใส่ นัวมันสบู่
เนาะ
นัวขนาด จัดมาโลนึงเกือบบุเบิดพี่น้อง ลืมตัว มีสบู่ทอยก้อน
ได้กินข้าวเช้ามากินแล้วมันดีไว้
ไป เธอก็พอ จวดกี้ เอามานะขี่มันอ่ะจำ งานสาวเพิ่นบ่อยากเข้าก็
เดี๋ยวเป็นคนดัง
เป็นยันดังคือสาวพร ของจริง
เยี่ยมมาน้ำโต <laughs> นี่แข็ง
ครับ เข้ากันอำล่ำเนาะ
ดาไม้ลุงอีกพักดาว
สะเดา
โอ้อยู่ชาวใต้ทางใต้
บ่ได้ย้อนแสงพี่น้อง
หาเอาตัวนั่นเด้อ
ชัดเจนเนาะ
กกเป้า ปืนเอาตัวมันบ่เหี่ยวนะ มาจ้ะ ตัวแต่คักเอามา
เอาแบบลวกพี่น้อง ผักพายแบบลวก
มันจะกรอบ
เราเป็นมัดเลยพี่น้อง
ตะดองแล้วมาให้
กระดองเพิ่นเอามาผ่า FC จากนโพ เพิ่นมาผ่าเพิ่นว่าเข็นบุษรพามกินกับก้อยปลา ก็เลยจัดสะเดามาผาก เนี่ยเนาะ หูดจากเลยพี่น้อง กรอบดี
ตำมะเขือทนี้ได้นะ
กินกับตำมะกล้วยมันจะบูมา ไม่เอา อะไรนะ มัน ดังบสะเทือนหูพี่น้องลวก ผักพาย มันถ้าเขากินดิบมันสิดังกวับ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  <laughs> แบบอาจารย์เท้ากินให้เบิ่ง กินลิ้นแม่งมันโบมะเขือ
ดีดี
อ่อนมะเขือพี่น้องต้มเต็มหม้อ บ่มีผู้กิน อยากได้มะเขือเมื่อรั่วเมื่อป้นทักมาได้พี่น้องที่พามบุซอน ที่ทำกินบุซอนพามเท่านั้นพี่น้อง
<laughs> มันหาวคัดป้าว่า ตัวติ๊กก็ว่าหาวเห็นคักควาบแล้วบินไปเลย
เกี่ยว อยากน้ำ มันสลัด
พักไว้
นวลแขวตุ้ยๆ
เลยเอาโคมเหมือน
นะภารกิจ ก้อยปลาก็จบลงพี่น้อง ผากไล่ผากแซนนะพี่น้อง จัดไปอยู่ให้อยู่นะคือเจ้า หนังลายพี่น้อง บุกเครื่องครับ
อ๋อเฮ้ย ก็ติ๊กใส่เข้า
สบู่งัดไว้ยัง
ขามันมาเอามา
ลายขนาดพี่น้อง มาพี่น้องมาได้เวลาแล้ว
ก้อยปลาเด้อ
ก้อยปลาแซ่บๆอยู่ให้อยู่นะก้าวเด็กพี่น้องบ่มีมือกล้องพี่น้องเลย ก้อยปลา ผักพายพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆน้ำกัน เสร็จไปได้แล้วพี่น้องบ่มีมือกล้อง ต้องเฮ็ดไปนี่ เด้อลงมือก่อนนะพี่น้องนะ
ไปใช้เบ็ดเล็กน้อย